โซเชียลมีเดียเหมือนดาบสองคม ใช้ให้ดีก็มีประโยชน์ ใช้ไม่ระวังก็อาจตกเป็นเหยื่อ ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเข้าถึงข้อมูลและสื่อต่างๆ เป็นเรื่องง่ายดาย อินเทอร์เน็ตเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะสำหรับวัยรุ่น แต่แน่นอนว่าหากไม่ระวังดีๆ ก็ให้โทษกับเราได้เหมือนกัน เพราะว่าอาจทำให้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม การข่มขู่กรรโชกทางเพศ หรือเหยื่อการค้ามนุษย์ได้ 95% ของวัยรุ่นไทยใช้อินเทอร์เน็ตทุกวัน แต่มีเพียง 30% ที่รู้วิธีเอาตัวรอดจากภัยออนไลน์อย่างถูกต้อง การรู้จักวิธีป้องกันตัวเองอย่างถูกต้องในโลกออนไลน์ จึงเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ควรตอบรับคำขอเป็นเพื่อนในโลกโซเชียลจากคนที่คุณไม่รู้จักในชีวิตจริง ไม่ควรแชร์โปรไฟล์โซเชียลมีเดียให้แก่ผู้อื่นที่ไม่รู้จัก และไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่ควรตั้งข้อมูลส่วนตัวเป็นสาธารณะ เช่น เบอร์มือถือ ที่อยู่ อีเมล วันเดือนปีเกิด ไม่ควรบอก username และ password ให้คนอื่นรู้เด็ดขาด ไม่ควรตั้ง password ที่คาดเดาง่ายเกินไป เช่น เอาเบอร์มือถือหรือวันเดือนปีเกิดมาตั้งเป็น password ไม่ควรคลิกลิงก์ที่เราไม่รู้จัก ฉะนั้นให้เราตั้งค่าความปลอดภัยในทุกอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่เสมอ และไม่ควรเก็บรูปภาพหรือวิดีโอที่เราโป๊เปลือยไว้ในอุปกรณ์ แม้ไม่ได้อัปโหลดไปในโลกออนไลน์ก็ตาม ถ้าให้ดีที่สุดก็ไม่ควรถ่ายรูปตัวเองตอนโป๊เปลือย เพราะว่าโซเชียลมีเดียก็เหมือนดาบสองคม ใช้ให้ดีก็มีประโยชน์ ใช้ไม่ระวังก็อาจตกเป็นเหยื่อได้